ภายในร้าน C Space นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะสุขสันต์วันเด็กนะคะ ชอบมากเลยร้านนี้นะคะ ก็จะมีอาหารให้นะคะ เมนูอาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็มาใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ มันจะมีโต๊ะทำงานนะคะ เงียบๆนั่งทำงานไปนะคะ นี่มาตรการป้องกันโควิด นะ มีห้องประชุม จัดประชุมนะคะในองค์กรนะคะได้นะคะ มีชั่วโมง เขียนไว้ว่าเท่าไหร่ต่อวัน โอเคมากเลย แนะนำนะคะร้าน C Space วันนี้ขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะ ถ้าใครอยากใช้คนละครึ่งก็มาใช้ได้ มี Wi-Fi ฟรีทำงานเบาๆ วันนี้ขออนุญาตเคลียร์งานก่อน สวัสดีค่ะ